ก็ดูท่าทางความรักจะแฮปปี้สุดๆครับ เพราะว่าเพิ่งจะครบรอบ หนึ่ง ปีไปได้ไม่นานสำหรับพระเอกหนุ่มอินดี้ อินทัชกับหวานใจสาวสวยดีกรีนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่ของทั้งคู่เนี่ยก็รับรู้แล้วก็แฮปปี้ดี ส่วนเรื่องเจ้าชู้หรือว่าข่าวเก่าๆ ก็บอกว่าน้องเขาเนี่ยก็เข้าใจ แถมชมอีกว่าน้องมีวุฒิภาวะสูงพอสมควร ถ้าผู้ใหญ่ทางน้องเนี่ยถามเราก็พร้อมจะตอบครับ ด้านหนังตอนนี้ก็มีเรื่องใครฆ่า บู๊เยอะนะฮะก็ขอเล่นเองไม่ใช้สแตนอินเพราะว่าอยากให้สมจริงมากที่สุดครับ
มีข่าวมาเรื่องเจ้าชู้ ผมว่าผมเจ้าชู้เหรอ ไม่หรอกผมไม่เจ้าชู้หรอกใช่ก็มีครับก็มีแฟนปกติ ตอนนี้เขามาสนใจในเรื่องของอ่าการทำเพลงใช่คือเขาก็กำลังจะร้องเพลงเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของเขาอะไรอย่างงี้ใช่ซึ่งก็
อืม
ซึ่งก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราสนับสนุนให้เขาเป็นกำลังใจให้คอยแบบเออแบบบอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่คือเราก็โอเคกับการที่เราเป็นอย่างงี้เขาเป็นอย่างงี้ก็ happy ดีครับ ซึ่งตอนนี้เขาเองก็เรียนจบแล้วแล้วก็เริ่มที่จะทำงานมากขึ้น ส่วนเราก็ยังทำงานอยู่ก็ยังมีเวลาเจอกันบ้างอะไรอย่างงี้ก็ตอนนี้ก็ปีหนึ่งพอดีเลย
เป็นไงบ้างทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่ง
ครับ คือคือคือผู้ใหญ่ฝั่งเขาอะก็ก็น่าจะโอเคนะคือผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาโอเคมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าคือพ่อแม่ของพ่อแม่ดี้เองเขาก็ไม่ได้อะไร
อืม
เขาเป็นห่วงในเรื่องของการทำงานมากกว่าผมไม่กังวลเลยผมไม่กังวลเลยเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเราเราเราพูดในสิ่งที่เราพูดไปหมดแล้วข่าวเก่าๆหรืออะไรก็แล้วแต่คือเราเราเราเขาเรียกอะไรเคลียร์ไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มากังวลว่าเฮ้ยมันจะกระทบถึงเรามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่เราก็แค่อยู่ตรงนี้ทำตรงนี้ให้ดีอะไรอย่างงี้มากกว่าเขาก็วางใจประมาณหนึ่งนะเท่าที่เท่าที่ผมได้ได้ได้ทราบของผมเองนะก็วางใจประมาณหนึ่งครับผม
อย่างเงี้ย อืม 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 แล้วเราได้มีโอกาสไปเจอพ่อแม่บ่อยมากน้อยแค่ไหน?
อ่าก็เป็นในฝั่งของพี่เขามากกว่าพี่สาวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ใช่ก็คุณย่าเขาอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
อืม คือตัวอินดี้เองก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอพ่อแม่ของทางแฟนเราเอง
ใช่ ครับ ใช่ครับโอ้โฮเขาเป็นคนชิลมากนะเขาเขาเด็กกว่าผมนะเขาอายุน้อยแต่ว่าเขาเขาเป็นคนชิลเขาเป็นคนแบบสบายๆไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยซีเรียสอะไรอย่างงี้
อืม
ครับ
วางแผนความรักครั้งนี้ไว้ว่าไงบ้างคะ?
ก็ในตอนนี้ผมอ่า happy ดีแล้วก็ทำงานได้ไม่มีปัญหาอะไร
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ